รหัสแล้วกด1จ้า
แซะเห็นรหัสแล้วกด1มาเลยนะครับ แซะกด1แซะกด1มาเลยวันนี้ทุเรียนมีน้อยน้อย น้อยมากเลยแต่กำลังพอดีคนขาย <laughs> กำลังพอดีเลยนะฮะมาแซะหรือยัง
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับมาโอ้โห ลูกนี้เบลเลอร์เลยโอ้โห
มีหลายภูอ่ะ
ใหญ่มาก5ภูใหญ่ๆอ่ะ5 โลครับอุ้ย
5 โล1499ค่ะ
1499เอาไป1420ครับเอาไป
โอ้โห
1 4 2 0
1420 เพราะว่าลูกนี้สวยมาก
1420พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
แซะคือการแคปนะครับพี่
อะไรนะครับ
แซะคือการแคปครับ
แซะก็คือการ บันทึกหน้าจอครับ บันทึกหน้าจอแล้วกด1มาเลย
AI มันเยอะครับช่วงนี้
ตาเว้ยไม่บอกไปเนาะ
ฮะ
ไม่บอกมาแล้วคือนอนเต็มที่แล้วเนาะ แต่คือนอนเต็มที่แล้ว
เอาอะไรไปเต็มที่ สลืมสลืออยู่นะ
มาลูกนี้5 กิโลโอ้โหทุกคนหาทุเรียนลูก5
พี่โบครับพี่โบ
โลยากไหมนะ ทุกวันเนี้ย
พี่โบจ๋าแซะเห็นรหัสแล้วกด 1 จ้า
พี่แพรรี่ถึงจันทร์แล้วครับ
มา บันทึกหน้าจอแล้วกด1มาเลยนะครับ <laughs> มีแค่ไม่กี่เข่งเองน้อยมากเลย แซะหรือยังแซะหรือยัง แซะแล้วกด1มาเลยนะครับแซะแล้วกด1มาเลยนะ พี่โบนะฮะพี่โบ บันทึกหน้าจอนะครับบันทึกหน้าจอแคปหน้าจอนั่นเอง
หมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีครับ
ใช่ครับหมอนทองนะ1จันทบุรีนะครับมา
พี่โบไปหลังบ้านยังคะ
พี่โบมาหรือยังครับพี่โบ มาพี่โบพี่โบ
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับมาเร็ว นี่ลูกต่อไปนะฮะลูกต่อไปโอ้โห ใหญ่มาก4 กิโล 8ครับ
1443ค่ะ
1443เอาไป1400พออ่ะใครรับลูกนี้เอาไป1400พอ
1400พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
เอาไปเลย1400นะฮะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยลูกใหญ่มากเลยนะครับ
ป้าอึ่งครับป้าอึ่งป้าอึ่งครับ
ป้าเลยนะครับ ป้าอึ่งครับป้าอึ่งแซะบันทึกหน้าจอแล้วกด1มาเลยนะครับ ป้าอึ่ง
ป้าเอิงจ๋าแซะเห็นรหัสแล้วกด1จ้า
แซะแล้วกด1มาเลยนะครับบันทึกหน้าจอแคปหน้าจอแล้วกด1มาเลยนะครับ ป้าอึ่งนะครับป้าอึ่ง ป้าอึ่งป้าอึ่งป้าอึ่ง คุณอึ่งนะฮะคุณอึ่งแคปแล้วกด1มาเลยนะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไป
พี่แพรรี่ถึงตอน6 โมงนะครับ
3 กิโล 8ครับ
1163จ้า
1163เอาไป1100เลยครับเอาไป1100ไป
1100พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะฮะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย1100โอ้โหทวนๆเลย1100เลยนะครับ1100นะ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ นี่ งาม
น้ำ
งามมาก
ชาม
1100ลูกเดียว
ใส่ไว้แล้วเหรอ
1100จากเท่าไหร่นะครับ1 จาก1163นะครับเอาไป1100เลยนะฮะนี่
1163
หาชามก๋วยเตี๋ยว
มารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับมีไหมมีไหม ลูกเล็กๆลูกนี้นะฮะไม่ใหญ่มากนะครับกำลังพอทาน1100 1100นะครับหรือว่าอยากได้ลูกใหญ่ก็บอกได้เลยนะครับถ้าอยากได้ลูกใหญ่ก็บอกได้เลยนะฮะ มีไหมเอ่ย
พี่อยากได้2ลูก3ลูกบอกได้เลยนะครับ
อยาก ได้แบบไหนบอกได้เลยนะครับ มีไหม ถ้ามีผมเอาลงนะลูกน้อย
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนลูกก่อน
อ่ะไปเปลี่ยนลูกดีกว่าเอาลูกใหญ่ๆไปเผื่อมีคนอยากได้ชอบลูกใหญ่ๆนะฮะ ลูกนี้
ไปกินข้าวไปหาไม่เจอเนาะ
4 กิโลครึ่งครับ4 กิโลครึ่ง
4 กิโลครึ่ง 1359 ค่ะ
น้องปิ่นเสร็จยัง
1359เอาไป1300พอลูกนี้ใหญ่มาก 1300
โอ้โห 1300 พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
เอาไปเลยครับ1300พอ1300นะฮะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับลูกนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก1300นะฮะ1300รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับ
พี่ดูแต่หน้าพ่อค้านะครับพี่เอฟทุเรียนด้วยนะ
ถุงก๋วยเตี๋ยวใส่ชามไว้แล้วก็วางไว้ตรงนู้น
ขอลูกกลาง2ลูกครับ
มาแล้วมาแล
พาราละ
้ว
280นะครับพี่พาราที่เราแจ้งคือรวมค่าเดินทางแล้วนะ
1300นะครับ1300รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะฮะ
ได้เลยครับพี
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อ่เล่นมาเลย มีไหมเอ่ยมีไหมเอ
ทุเรียนที่ได้ไปต้องรอ่ก่อนนะครับ2-3
ย
วันนะครับพี่จะมีวิธีเช็คเนื้อไปให้นะ
น้องปิ่นมาจับแทนตรงนี้
1300นะฮะ1300พี่พารานี้รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ มีไหมมีไหม
โอเคเอา 2ลูกกลางๆให้พี่เอาก่อนพี่เขาพิมพ์มา
1300 สองลูกกลางๆเหรอครับสองลูกกลางๆใครรับครับใครรับสองลูกกลางๆมีไหมพารารหัสนี้มีไหมครับ
มีไหมไม่รู้เขายำทิ้งไปแล้ว ยำทิ้งไปแล้วด้วย มีไหมจ้าพี่มีไหม
ถ้าไม่มีผมผ่านไปลูกนี้เขาขอสองลูกกลางๆเดี๋ยวจัดให้เลยสองลูกกลางๆนี่
อ้าวรหัสเมื่อกี้พี่แหม่มรับครับ
พี่แหม่มได้พี่แหม่ม
ใช่ ให้พี่แหม่มให้พี่แหม่มก่อนละกันนะ
พี่แหม่ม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 แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่แหม่มแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่แหม่มจ๋าแซะให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้า
แซะเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่ มาเลยมาเลย แซะเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค มาแล้วอันนี้เอาไป2ลูกนะฮะเอาไป2ลูก6กิโลครับ6กิโล
6 กิโล 1779 ค่ะ
1779ไป1700พอสองลูกนี้นะฮะเอาไป1700พอ รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ 1700พี่อะไรนะครับ
พี่ฟางครับพี่ฟาง พี่ฟางครับ
พี่ฟางโอเคพี่ฟางแซะแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่ฟางจ๋าแซะเห็นรหัสแล้วกด1จ้า
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะ
เดี๋ยวพี่นุชรอ2ลูกต่อไปนะครับ
เอา2ลูกใช่ไหม2ลูกกลางๆ แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะ
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับ มาเอา2ลูกน้อยๆ ประมาณนี้นะฮะ5กิโลครึ่งครับ5โลครึ่ง
5 กิโลครึ่ง 1639 ค่ะ
1639ไป1600พอ
1600พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะฮะ 1600พี่นุชใช่ไหม
ให้พี่นุชนะครับพี่นุช
พี่นุ
ครับพี่นุช
ใช่ครับพี่นุช
ชนะจ๊ะ
โอเคพี่นุชเตรียม
ครับ
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่นุชโอเค
พี่นุชจ๋าแซะให้เห็นรหัสแล้วกด1มาเลยจ้า
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะ พี่นุชแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่นุช
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับมา
ขอลูกกลางๆหนึ่งลูกครับ
ฮะ
ลูกกลางๆหนึ่งลูก
เดี๋ยวเอาขึ้น2ลูกก่อนเร็ว ลูกนี้ก่อน4กิโล6ครับ
โอเค
4 กิโล6 1387 ค่ะ
1387เอาไป1300พอ
โอ้โห 1300พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
เอาไปเลย เอาไปพารานี้เลย1300พอใครรับพิมพ์รับนะฮะตาม
สนใจ
พี่พึ่งครับพี่พึ่ง
ด้วยชื่อเล่นมาเลย พี่อะไรนะครับ
พี่พึ่งครับ
โอเคคุณพึ่งนะฮะคุณพึ่ง
สนใจรหัสไหนพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
พี่พึ่งจ๋าแซะเห็นรหัสแล้วกด1จ้า
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยแซะแล้วกดหนึ่งมาเล
แม่ค้า
ย
ฟังพาราให้ดีก่อนนะจ๊ะ
เพิ่งกลับมาถึงนะครับพักผ่อนอยู่นะ
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะฮะ
ขอลูกละพันครับ
พี่พึ่ง อ๋อได้
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับ อ่ะ เกินนิดหนึ่งได้ไหม
โอเค
4โล1ครับ
4 กิโล11247ค่ะ
เอาไป1200พี่ลูกนี้สวยมากถ้ารับพิมพ์รับเอาไปเลย1200
1200พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะ
พี่นุกครับพี่นุก
โอเคคุณนุกนะฮะ
พี่นุกนะ
ใช่ครับ
ฮะ
พี่นุกจ๋าแซะให้เห็นรหัสแล้วกด1มาเลยจ้า
<laughs> พึ่งแพลตินัม มาเร็วมาเร็ว พี่อะไรนะ
พี่นุ๊ก
พี่นุกครับ
พี่นุ กครับพี่นุกแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่นุกแซะแล้วกดหนึ่งมาเลย
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณครับ ไป ลูกนี้ดีกว่ากำลังทานเลย โอ้โห4.2 กิโลครับ
1275ค่ะ
1275เอาไป1200พออะ เอาไปพารานี้เลยให้มันจบที่พารานี้ไป 1200
1200 พร้อมเดินทางจ้ะ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
1200รับพิมพ์รับพร้อมซื้อเล่นมาเลย
พี่อีฟครับพี่อีฟ
พี่อะไรนะครับ
พี่อีฟ
อีฟครับ
พี่อีฟโอเคคุณอีฟเตรียมแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะฮะ
พี่อีฟจ๋าแซะเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะ
แซะหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาเลยนะฮะ แซะหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาเลย
น่ารักมาก F กันเรื่อยๆแบบนี้น่ารักมาก
ใช่น่ารักมาก
ขอบคุณคร
เกือบัแล้วเกือบจะยืนนานๆแล้ว
บ เรียบร้อยครับ
เต้นให้เขาดูเดี๋ยวเขาก็
ต้องขึ้นไปเรียกตัวตึงมา
F
เกือบ ตอนนี้ตึงมากครับเรียกลงมายังไม่ได้ตึงเกิน
บอบ
3.8 กิโลครับ
1163ค่ะ
1163เอาไป1100พอ
1100 พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
เอาไป 1100 พอจบเลย
พี่นุ่นครับพี่
เลยจ้ะ
พี่นุ่นครับพี่นุ่น
นุ่น
พี่นุ่นนะ
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่นุ่น
พี่นุ่นจ๋าแซะให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะคะ
คุณนุ่นนะ
มีลูกเล็กสองลูกไหมคะ
ลูกเล็กสองลูกนะครับ
มีครับถ้าขอได้ผมก็จัดให้เลยเอาลูกเล็กๆใช่ไหม นี่กำลังพอดีพอดี
พี่ทะเลทรายเดี๋ยวรอต่อไปนะครับ
พี่ทะเลทราย คุณทะเลทราย
รอก่อนนะเรียบร้อยครับ
ไปครับนี่ลูกเล็กๆ2ลูกพี่
ขอบคุณครับพี่
4.5 โลครับ
4 กิโลครึ่ง1359ค่ะ
เอาไป
หมอนทองครับ
1300 พอ
1300พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
1300รับพิมพ์รับพร้อมซื้อเล่นมาเลยนะฮะ
พี่แตนครับพี่แตน
พี่แตน
พี่แตน
ใช่ครับ
พี่
แตน
พี่แตนจ๋า
แตนแตน
แตน
แซะ
โอ
ใช่
ให้เห็นรหัส
เคพี่แตน
แตน
แล้วกดหนึ่งจ้าพี่แตน
พี่แตนแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับแซะหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่แตน
เดี๋ยวพี่ฟาร์มรอรหัสต่อไปนะครับ
พี่แตนพี่แตนแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ มาเร็วมาเร็ว
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ลูก3 โล2ลูกมีครับ
เอาไปลูกกลางๆลูกนี้
แล้วก็เดี๋ยว 3 โล 2ลูกนะ
เฮ้ยจริงเหรอใครขออ่ะ
มี
3.2 โลครับ
995ค่ะ
995เอาไป920ครับ
920พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยค่ะ
มา
พี่แอนครับพี่แอน
คุณแอนคุณแอนคุณแอนแซะหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่แอนนะ พี่แอนจ๋าแซะเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
เอ้ ยพี่ฝนเสียงดีเว้ย
อ้าว
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ชอบชอบ
เดี๋ยว
แซะแล้วกดหนึ่งมาเลย อุ้ยลูกสวยมาก งาม แซะมาเลยนะฮะแซะแล้วกดหนึ่งมาเลยนะฮะ พี่แอนใช่ไหมครับพี่
ใช่
ใช่
แอน
ครับเรียบร้อยครับ
ค่ะ
โอเค 2ลูก3กิโล
ลูกละ3 โล2 ลูก
อ๋อลูกละ3โล2ลูก ถึงไหม
ไม่ถึง
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไปกันไปกันไปกัน
ไม่ถึงว่ะ ได้5โลครึ่งครับ
5 กิโลครึ่ง1639ค่ะ
1639เอาไป1600ครับ
1600พร้อมเดินทางนะคะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะฮะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย1อะไรนะครับ
1600ค่ะ
1600นะฮะพี่1600
พี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเตรียมแซะแล้วกด1มาเลยนะครับพี่ปุ้ย
ปุ้ย พี่ปุ้ยจ๋าแซะให้เห็นรหัสแล้วกด1จ้า
คุณปุ้ยแซะให้เห็นรหัสแล้วกด1 มาเลยนะครับ
ยอดแรกชำระปัจจัยแล้ว F อีกได้ไหมคะได้
อะไรนะครับ อะไรนะ
ได้ค่ะ
ครับ
อะไรนะ
ยอดแรกชำระปัจจัยแล้ว F อีกได้ไหมคะ
ได้เลยสุดยอดอีก10รหัสก็ได้
ค่าเดินทางอยู่ที่99นะครับแต่ภาระที่เราแจ้งคือรวมส่งทุกอย่างแล้วนะครับ
มาเร็วมาเร็ว พี่ปุ้ยนะครับแซะหน้าจอแล้วกด1มาเลยนะครับแซะหน้าจอบันทึกหน้าจอแล้วกด1มาเลยนะคร
ปุ้ยัค่ะพี่ปุ้ย
บ พี่ปุ้ยมาหรือยังเอ่ย พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยจ๋าแซะแล้วกด1มาเลย
พี่ปุ้ยแซะแล้วกด1 มาเลยนะครับ
รอพี่ปุ้ยแป๊บหนึ่งครับ
พี่ปุ้ยเข้าไปนู่นยังเธอ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
ลูกเล็กๆหนึ่งลูกเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับมา เอาไปลูกนี้
กกละ280นะครับพี่
มา อู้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  Oh my gosh เอาไปครับ3กิโล7ครับ
3 กิโล 7 1135 ค่ะ
พี่แพรรี่มาถึงแล้วนะครับ
113ฮะ
1135ค่ะ
1135ไป1100ครับ
1100พร้อมเดินทางนะคะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
เอาไปเลยฮะ1100นะฮะพร้อมเดินทางเรียบร้อยแล้วนะฮะรับพิมพ์รับตามด้วยซื้อเล่นมาเลยนะครับ นี่1135เอ้ย1100นะฮะเหลือ1100ต่ออันมาเลยมาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ นี่ ลูกกำลังพอทานไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกลางๆครับกลางๆนี่ให้ดูเลยสวยนะ เอาไหมครับเอาไหมครับมีผู้ใดรับครับครับ มีผู้ใดรับไหมครับ
อยากได้แบบไหนแจ้งได้นะจ๊ะ
1100ฮะ1100อันนี้ลูกประมาณ3โลกว่าๆนะครับ3โล7ครับ3โล7 1100ฮะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ มีไหมครับมีไหมครับอยากได้แบบไหนบอกได้เลยอยากได้แบบไหนสอบถามมาได้เลยนะครับถ้าไม่มีลูกนี้นะ ถ้าไม่มีลูกนี้ถ้าไม่มีคนรับลูกนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนลูกให้
เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับนะลูกค้าที่น่ารัก
Energy หายไปไหนหมดอ่ะ
Energy เหรอ
หมดแล้ว
พี่ฝนบู๊หน่อยเร็วเอาไปลูกใหญ่ครับเอาไปลูกใหญ่
พี่ฝนตื่น ฝนตื่นแล้ว
4กิโล 8ครับ4กิโล8
1443ค่ะ
1443เอาไป1400พอเอาไป1400นะฮะลูกใหญ่ลูกนี้เอาไป1400
1400พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
1400นะฮะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
พาราที่เราแจ้งไปคือพร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะ
ใช่ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ
นี่หรือว่าอยากได้ลูกเล็กลูกใหญ่บอกได้เลยนะอันนี้1400นะครับ1400มารับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับผมรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย1400นะฮะ1400นะ4กิโล8ฮะ4กิโล8 1400ครับ มาเร็ว
พี่จ๋าพี่ที่ดูอยู่อยากได้กี่ลูกอยากได้ไซส์ประมาณไหนแจ้งได้นะจ๊ะ
มีไหมเอ่ย1400นะฮะ1400
เยอะ
อะไรนะ
คนดูก็เยอะ
เยอะใช่ไหมกี่คน
พันกว่า
จริงเหรอ
จริง
3,000
3,100
โอ้ทุกคนอยากได้ลูกแบบไหนบอกได้นะเดี๋ยวเอาลูกเล็กให้ก็ได้เดี๋ยวเอาลูกเล็กให้ก็ได้ลูกใหญ่ก็ขึ้นแล้วลูกเล็กก็ขึ้นแล้ว
อ๋อ อยาก อยากได้ลูกกลาง
อยากได้ลูกกลางๆอ่ะ ลูกกลางๆพี่เอาไป2ลูกไปลูกกลางๆ2 ลูก6กิโล2ครับ6กิโล2
ๆมา
1835จ้า
1835เอาไป1790พอใครรับ2นี้เอาไป1790พอนะครับ 1790รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย
โอ้โห 1790 พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
เมื่อกี้ก็ใหญ่แล้วนะจ๊ะพี่เมื่อกี้ใหญ่พี่ก็ไม่เอฟ
มาแล้วมาแล้ว1790นะฮะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย2ลูกนี้แบบกำลังกลางๆเลยครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากพี่2ลูกนี้สวยมากรับประกันเลย สวยงามอีหลี กำลังแบบพอทาน
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋าใครอยากได้นะพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
6 โล2 มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
ลูกเดียวประมาณ 2-3 โลมีนะครับพี่
2 ลูก อะไรนะครับ
ถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที
ไม่ครับ
โปรโมทแบรนด์ผลิตภัณฑ์หรือบริการ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลงแล้วขึ้นใหม่สักครู่นะครับ